สวัสดีครับ วันนี้มาสองรอบนะครับ มารอบสองครับ ได้ยินเสียงไหม เสียงดังไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะไลฟ์สามเวลาหลังอาหารเลยปะ นี่ ก็มีเวลาว่างก็ไลฟ์นะฮะ นานๆทีครับ ทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน สวัสดีรอบดึกครับ ครับ อะไร
เป็นกูใส่ไอดื่ม
อะไรครับ
ใครครับดีหรอ คือใช่ไหม ก็
ทำอะไรอยู่น้องไอซ์ผัดน้ำพริกครับ
ตายอ่ะมันตายตลอดเลยอ่ะ
อะไรนะตายหมดตายตลอดเลยเหรอ
ไม่ได้ตายตลอดเลย คือก็เป็นอะไร สาแพ้อย่างเดียวเลยอ่ะ
แพ้อย่างเดียวเลย ฝึกไปเดี๋ยวก็ชนะ
โอเค เฮ้ยบอลลูนดิง ดิง
ขอบคุณครับ 45 สตาร์
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ก็ดูดีแล้วล่ะมันจะเป็นผมเฉยๆ ปั๊บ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 
ย้ายมาบ้านใหม่ยังคะยังครับผม จะจาม ควันน้ำพริกเข้าตาเข้าจมูก เสียงชัดนะครับวันนี้เสียงไอ้เนี่ยตัวเนี้ยมันแรงมันดัง ที่ดูดควันนะ จะซื้อน้ำพริกได้ยังไงอ๋อทักเข้ามาได้เลยครับทักมาใน message ได้เลยครับ inbox ได้เลยครับเน็ตไอดอลไม่เคยไม่ได้พัก ชมพูนุชนภัทลุงนะฮะ ร้านคือชื่ออะไรนะโกลาวนะฮะนี่ชมพูนุชนภัทลุงนะฮะก็ขายเสื้อผ้านะ ใครมีลูกสาวหลานสาวนะ หรือว่าใครยังสาวหรืออยากใส่ชุดสาวๆ ไปสั่งกันได้นะครับ เห็นไหม พี่บีสั่งไอ้นั่นยังอ่ะ เอาเป้าแอลกอฮอล์อ่ะ สวัสดีรอบดึกครับผม ป้าอันดาสวัสดีครับ อยากกินน้ำพริกสั่งได้เลยครับสั่งหรือยังอ่ะ ถ้าสั่งแล้วรอก่อนนะครับ ขายของตลอด เอาพี่บีเข้ามาแล้วก็ต้องขายปะวะพี่บีอุดหนุนบ่อยไง เร็ว เอากี่ชุดพูดมา หรือเอาน้ำพริกไหม ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยพอจะได้นะ แม่เลมาแล้วนะครับแม่เลถึงกรุงเทพยังครับ หล่อจังลูกชายขอบคุณครับยังไม่นอนอีกหรอยังครับใกล้แล้วแหละ สวัสดีครับสาพี่หนุ่ยสวัสดีครับ ทำอะไรกินจ๊ะ ทำน้ำพริกครับแต่ว่าไม่ได้ทำกินนะครับทำขายครับ สวัสดีครับ แม่ใช้ไฟแค่3หรอ
พอแล้วพอแล้วมันจะไหม้พอแล้วมั้งอ่ะ มานั่งลูก
มันยังเปียกอยู่เลยนะ
ไหนดูดิ
เนี่ย
เพราะว่าที่จะผ้าลงมาแล้วมันร้อน
เนี่ย
เปียกหมดเลยมันแห้งแล้ว
สั่งแล้วยังไม่ได้เลยรอนะครับรอนะครับ สวัสดีครับ FC จากเวียงจันทร์สบายดีจ้า ทำอาหารตอนนี้นะจะหิวตามไหมเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเมนูกินนะ
ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปคนมันมากไฟมันแล้วไม่ระอุมันก็อู่ๆเนี่ย
เอา
บอกว่าให้ทิ้งไว้อย่างนี้สักพักหนึ่ง พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งพอมันร้อนๆหน่อยแล้วนี้แล้วก็คนอย่างนี้เห็นยัง
ก็ได้ก็ทำอย่างนั้นแหละ
อือหือ นี่มันน่าจะสุกตั้งนานแล้วนะ
ไอ้ทำเหมือนแบบเป่าผมอะเหมือนเป่าผมอะ
ให้มันอุ่นๆอย่างนี้บ้างเนี่ยจะได้
สั่งได้ไหมคะ จะส่งไปประเทศลาวสั่งได้ครับทัก inbox เข้ามาเลยนะครับ
อย่างเนี้ยสักพักแล้วค่อยคน
ฝากแอลกอฮอล์ล้างมือไว้ด้วยนะครับแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับสั่งกันได้นะครับ จริงๆไม่ได้มาขายของนะมาคุยเล่นๆนะวันนี้ แต่ถ้ารออยู่ค่ะได้เลยครับรอก่อนนะครับ คิวออเดอร์หลังจากวันนี้ไปน่าจะโล่งขึ้นนะครับพอดีวันนี้มันมีออเดอร์ที่เป็นแบบ ที่แบบออเดอร์เยอะๆครับสั่งแบบ10กระปุกอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นกระปุกใหญ่ก็เลยแบบอาจจะแบบส่งได้น้อยหน่อย ฝากขายสเปรย์ด้วยค่ะได้เลยครับ ขายเก่ง แม่เล็กก็เป็นหนึ่งในคนที่ซื้อเก่งนะครับขอบคุณมากเลยครับที่อุดหนุน น้ำพริก at sign อย่าลืมใส่ at sign นะครับ090 OWELY จริงๆติดต่อไอช่องทางไหนก็สั่งได้หมดเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ด้วยครับจาก สวีเดน อ๋อนี่พี่ออยใช่ไหม ของพี่ออยส่งพรุ่งนี้นะครับ แพ็คแล้วครับ สั่งได้ไหมคะสั่งได้เลยครับทัก inbox เข้ามาเลยครับ inbox ในเนี้ย ใน Facebook นี่ก็ได้ครับ ไอตอบเองจริงนะนี่ไอตอบเองไอตอบเอง แสบตาสีเสื้อ นานๆทีจะใส่สีนี้นะ ขายกระปุกเท่าไหร่เหรอครับ กระปุกเล็ก35ครับกระปุกกลาง200กระปุกใหญ่270ครับ ค่าส่ง50ส่งในไทยนะครับ ต่างประเทศส่งตามจริงนะครับผม ชอบดูไออ่านข่าวมากขอบคุณมากครับมาดึกแท้วันนี้มาตอนเย็นๆแล้วรอบหนึ่งนะครับมาตอนค่ำๆหัวค่ำรอบหนึ่ง อยากได้ค่ะสั่งยังไงทัก inbox เข้ามาได้เลยครับ สรุปมาขายของ สารวัตรขายทุกอย่าง สเปรย์แอลกอฮอล์มีคน3ชิ้น199ไปสั่งในเพจไอซ์สารวัตรไอซ์สารวัตรก็คือเพจนี้แหละครับเพจที่ดูไลฟ์กันอยู่หรืออีกเพจหนึ่งก็คือเพจ Official Fan นะครับ ส่งกายทิพย์ไปเข้าฝันแล้วก็สั่งได้ไหม ได้หมดเลยครับจะสั่งทางไหนก็ได้นะฮะแต่ว่าเวลา จ่ายเงินก็ต้องจ่ายเป็นเงินจริงนะครับเป็นเงินทิปไม่ได้ กระปุกเท่าไหร่ ก็มี35 200 270ครับ3ขนาด XML วันนี้ไม่ได้อ่านข่าวหรอใช่ครับวันนี้วันหยุดครับ หยุดช่วงเทศกาลนะครับ จะสั่งล็อตใหม่แล้วครับ <laughs> ได้เสมอเลยครับผม วันนี้ผัดน้ำพริกเองเหรอคะน้องไอซ์ ใช่ครับ ให้แม่ไปแพ็คอยู่ครับ ใส่แว่นน่ารักขอบคุณครับ ไม่ใส่แว่นเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ไม่ออกครับ ทรงผมใหม่น่ารัก ขอบคุณครับ ชมมากนี่ผมลอยขึ้นไปนี่แล้วนะ โอ้ยสปป.ลาวพิมพ์มาเห็นว่าสบายดีปีใหม่ จ้า ขอให้น่าอะไรวะ อะไรน่ารักจังเลย ใช่ไหมน้องไอซ์น่ารักจังเลยใช่ไหมครับผมอ่านออกอ่านถูกไหมครับพี่โอ้ผมอ่านชื่อ Facebook ไม่ออกเป็นคนสปป.ลาว ไม่เคยแผ่วสเปรย์มีกลิ่นอะไรบ้าง หอมทุกกลิ่นครับจริงๆไอซ์จำชื่อกลิ่นไม่ได้
พอแล้วมั้งลูก
พอแล้ว
เออ พอแล้วเดี๋ยวมันก็ระเบิดตรงนี้ปล่อยไว้ ยังไม่พอ อ่ะพออันนี้
เรียบร้อยพอแม่บอกว่าพอ เก็บเงินปลายทางหรือเปล่า จริงๆไม่มีเงินเก็บเอ้ยไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับเป็นแบบ
รู้สึกดีที่มีกัน
โอน
สินเชื่อส่วนบุคคลพรอมิส
ก่อนนะครับ
เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน
ถ้าโควิดหายมาเที่ยวเวียงจันทร์บ้านเรานะครับ FC จ้ะ ได้ครับเคยไป อยู่ครับ <laughs> มี FC จากทางบ้านพิมพ์มานะฮะ โกลาวนะครับโกลาว ไปโกลาวอยู่ไหนโกลาวมีใครสนใจชุดไหมฮะชุดของโกลาว เดี๋ยวนะหาก่อนโกลาวอยู่ไหน นี่นะชุดอันนี้นะนี่ร้านนี้เลยผมฝากไว้ด้วยนะฮะ อ่านออกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ พิมพ์อะโกลาวนะครับ นี่ ฝากไปดูกันด้วยนะฮะของคุณชมพูนุชนะครับ ชุดจะเป็นสไตล์แบบ กุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่มบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าน้ำพริกเนี่ยแบบนี้นะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ 75% นะครับ สั่งกันได้แต่ว่าของจริงยังไม่มาของจริงจริงมีแล้วแต่ว่ามันคนละสีคนละลายนะครับ พิมรี่พายมีคู่แข่งแล้ว ใช่ไหมโอ้โหแต่ว่า อย่าใช้ว่าเป็นคู่แข่งเลยฮะทางนั้นพี่เขาน่าจะไปแบบไปไกลมาก น้ำพริกอะไรบ้างครับเพิ่งดูไลฟ์ครั้งแรกน้ำพริกปลาทูผัดอย่างเดียวเลยครับมีอย่างเดียวเลยครับ แต่ว่ามี3ขนาดนะครับ มีขนาดเล็ก ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่ตอนนี้กระปุกมันเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับเหมือนเป็นถ้วยนะครับ แต่น้ำหนักเท่าเดิมนะครับ เอาไว้ใส่น้ำพริกที่ยังทานไม่หมดนะครับน้องไอซ์หล่อมากติดตามขอบคุณมากครับตาเอกครับ ขายของให้เพื่อนด้วยน่ารักจัง ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ มีอะไรขายหมดเลยนะใครขาย confirm น้องไอซ์จ่ายก่อนไม่โกงสั่งปุ๊บ บอกวันไหนได้วันนั้นที่บ้าน confirm เลยครับโอ้โหขอบคุณครับ น้ำพริกมีแบบนัดรับไหมครับ นัดรับเหรอครับนัดรับกลางทางนัดรับที่บ้านเงี้ยนะฮะ ต้องนัดมาฮะสะดวกบ้างก็ไม่ติดนะฮะ กระปุกเท่าไหร่มี35 200แล้วก็270ครับแม่ขอดูขอกระปุกกลางอันหนึ่ง อุตส่าห์จะไม่ขายซะแล้ว นี่นะครับนี่คือกระปุกกลางนี่คือกระปุกใหญ่เดี๋ยวเราแพ็คแล้วแล้วก็นี่คือกระปุกเล็ก
กำลังจะแพ้
มี3ขนาดแบบนี้35 3กระปุก100 200แล้วก็นี่ก็คือ270นะครับ พอกินน้ำพริกเสร็จแล้วก็ไปซื้อเสื้อของโกลาวแต่ว่าช่วงนี้อย่าลืมนะครับสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยโอ้นี่มันขายของชัดๆไม่ได้ตั้งใจขายของเลยนะเนี่ย นี่ไงสั่นกระดิ่งด้วยโห
นะ ตกใจ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ซัน ซันมาช่วยกดกระดิ่งนี้หน่อยดิ
No, no.
กระดิ่งอยู่ไหนกระดิ่งสี เหลือง
I am no.
เนี่ยซัน ซัน ซันเร็ว ทำอาหารเก่งเก่งหลายอย่างใครเป็นแฟนน้องฮุกโชคดีโหไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับถ้าใส่ไข่แมงดาคงอร่อยนะ สูตรมันถ้าเกิดว่ามาทำใหม่ก็ต้องน่าจะตกใจเหมือนกัน ต้องลองฝึกก่อนครับน้องไอซ์จะส่งน้ำพริกให้พี่ยังครับ น้ำพริกพี่ชื่ออะไรเอ่ยสุ อะไรเนี่ย ซาลุยาใช่ไหมครับ ซาลุยาผมว่ายังไม่ส่งแน่เลยอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อน ใช่ไหมสรัญญาเหรอไม่ใช่สรัญ เดี๋ยวผมต้องเช็คอีกทีหนึ่งอะครับ ทำคะแนนเผื่อได้เลื่อนชั้นขายเก่งที่สุดโกนหนวดด้วยพ่อได้ครับเดี๋ยวโกนนะครับสเปรย์ทำไมเป็นซองครับไม่ใช่เป็นซองครับมันจะเป็นขวดอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นขวดอย่างเงี้ยครับ ขวดแบบพกพานะครับ ขายเก่งสุดเพราะว่าไม่ได้ขายเก่งเลยกระปุกกลางเปลี่ยนฝาเป็นแบบสีส้มไม่หรอกครับจริงๆฝาสีขาวมันหมดไอชอบฝาสีขาวมากกว่าแต่ว่าไปซื้อช่วงเนี้ยโควิดเนี่ยลำบากอย่างหนึ่งคืออะไรอะไรก็หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระปุกหรือว่าของอะไรพวกเนี้ย หมดทั้งนั้นเลยแล้วก็บางอย่างก็ขึ้นราคาอะไรเงี้ยครับแต่ก็
ฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
ต้องไปวนเวียนดูสาขาอื่นๆอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็หมด กระดิ่งก็มา
โอ๊ยเลิกมาแล้ว
หายไปไรอ่ะ วิญญาณออกจากร่างเหรอ
มากันหนุงกันหนิงกันตรงนี้นี่เองเหรอคะคุณน้าคุณหลาน ประธานฝ่ายแฟชั่นโชว์มาพอดี
ใครสนใจทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าใครสนใจตอนนี้
ช่วยอธิบายฉันฟังหน่อยสิคะ
ไหน
ว่าวันนี้พวกคุณเล่นตลกอะไรกันคะ
สวัสดีค่ะนี่มีคนทักเข้ามาแล้วนะฮะตอบสดๆเลย
ไม่ได้เล่นตลกนะคะ
สวัสดีค่ะน้ำพริกปลาทูผัด6กระปุกครับขอบคุณนะครับ
ที่สาทำไปเนี่ย สาตั้งใจจะช่วยคุณวิต่างหากนะคะ
ปกติคนอื่นเขามีแอดมินนะฮะนี่
ช่วยเหรอ
เราแอดตัวเองนะฮะ
ช่วยหาหน้านี้สิคะ
ทำไปมากๆเดี๋ยวจะต้อง admit
คุณวิคะ คุณวิจำไม่ได้เหรอคะ
เอาแล้วน้องไอซ์พ่อค้าเต็มตัวเก่งค่ะขอบคุณครับสเปรย์มีกี่ลายครับ
ว่ามีกรรมการหลายท่านเขาไปประท้วงกับท่านนายก
มี 3 ลายครับ
เรื่องที่คุณวิได้เดินเดี่ยวอยู่คนเดียว
3 ลาย
โห
แล้วไงอ่ะ
คุณแป๊บเดียวได้เยอะมาก
ไหนคุณบอกว่าคุณเคลียร์หมดแล้วไง
อะไร
คุณแป๊บเดียวได้เยอะ
ใช่ค่ะ
อะไรเยอะ
สาก็เลยให้คุณธันธิกาเนี่ยขึ้นไปอยู่บน
อะไรเยอะครับ
ก็
เวทีกับคุณวิไงคะ
ขุดได้ ได้เยอะมาก ได้เป็นแบบปีอ่ะ
มี 3ลายแบบนี้ครับ
คือตอนแรกเนี่ยสาก็ตั้งใจให้คุณธันธิกาเนี่ยขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วคุณวิเนี่ย
นี่ 1 2 3 นะครับ
เหลือได้ไปแล้วอ่ะ
ก็เดินแบบแบบที่เราซ้อมไว้เลยค่ะ
สเปรย์มีค่าส่ง50 บาทเหมือนกันครับ
จริงๆแล้วสายอมรับนะคะ
อ้าวทำไมลงมานั่งทำไม
ว่าการที่จบแบบเนี่ย
ได้รับน้ำพริก ไปรับน้ำพริกที่บ้านได้ไหมครับมาได้ครับถ้าเกิดว่าแต่ว่าบางทีไออาจจะไม่ได้อยู่บ้านก็จะเจอแม่นะครับ
สวยงามมากๆจริงๆค่ะคุณวิ perfect ที่สุด แล้วสาก็ไม่เคยคิดนะคะ
มารับน้ำพริกได้แต่ช่วงนี้จริงส่งไปรษณีย์ดีกว่าครับเพราะว่ามันมีเรื่องของโควิดกลัวว่าแบบเดี๋ยวคนละคนเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ว่าตัวคุณวิเองเนี่ย จะใจกว้างพอให้คุณธันธิกาเนี่ยร่วมเฟรมถ่ายรูปด้วย
เพราะปกติที่บ้านจะไม่ค่อยออกไปไหนยกเว้นตัวไอซ์นี่แหละครับมันจะได้ข้อจำกัดด้วย
ดีใจจริงๆเลยค่ะที่คุณสาชอบ
ยิ้มหวานตลอดเลยเดี๋ยวสั่งสเปรย์นะครับได้ครับ
นึกว่าคุณสาจะเสียใจที่คุณไม่เดินแบบ
ติดต่อไอได้ช่องทางไหนสั่งได้ช่องทางนั้นเลยนะครับจริงๆมันมี2ช่องทางหลักๆก็คือทาง
หรือว่าคุณวิจะคนผิด
Official Fan อันนี้ก็สั่งได้นะครับ
ที่ได้คลิปเด็กๆแล้วก็เอาไปโพสต์ที่
F พ่อค้าได้ไหมเดี๋ยวลองไปประเมินราคาแป๊บนึงนะครับ
ฉันถามจริง
อยู่บางนาค่ะน้ำพริกอะไรคะน้ำพริกปลาทูผัดครับพี่
ทำแบบนี้กับฉันเพื่ออะไร
ใกล้
กาญจนานะครับ
แต่คุณสาทำตามมติของสมาคมนะคะ
ๆอยู่ใกล้ๆไปหาเพื่อนลองดูใกล้ๆกันดีกว่า
มติอะไรคะคุณพี่ วีก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ
ผมก็ติดดูตะวันตกดินกันนะ
ทำไมวีไม่เห็นรู้เรื่องเลยก็คุณวิเป็นคนที่ถูกประท้วงไงคะพี่ถึงไม่ได้ให้เข้าร่วมประชุมด้วย
นี่ไงจะแล้ว
คุณวิเองไม่ทราบว่าเราจะทำแบบนี้ เราหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับทุกฝ่ายแล้ว
มาก่อนนะ
ไม่อย่างนั้น
ไอ้ดีด้วย
คุณวิก็คงจะโดนคนมองในแง่ไม่ดี
เดี๋ยว
ในฐานะนายกสมาคม
พี่แต่อันหนึ่งที่มันเป็นแบบ
พี่จะรับผิดชอบเรื่องนี้เองค่ะ
หมูอันนี้
ถ้าคุณวิจะโกรธให้มาโกรธที่พี่คนเดียวเถอะค่ะ คุณพี่คะ คุณวิคะ คุณวิไม่ควรจะโกรธท่านนายกนะคะ จริงๆแล้วคุณวิควรจะขอบคุณพวกเราต่างหาก
รอน้ำพริกอยู่เงียบไปนิดนึงแป๊บนึงครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณธัญธิกาด้วย
สเปรย์สั่งได้3 วันค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะ คุณธัญธิกา
สเปรย์สั่งไปแล้วขอบคุณครับพี่ต่ายครับ
เท่าที่ฟังมาตลอด
สั่งไปแล้วครับอยาก
เข้าใจนะคะว่าพวกคุณหวังดี
ได้จะสั่งได้ทางไหน
ไม่อยากให้โรงเรียนกวนตำหนิ
พี่กระแตน้อยนะครับทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนเผื่อผมทักเข้าไปได้
ใช่ค่ะ คุณธัญธิกาเข้าใจถูกแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวนะ
สมาคมของพวกคุณจัดตั้งขึ้น เพื่อที่จะทำความดี ช่วยเหลือเด็กๆที่ด้อยโอกาส
ซันป๊าป๊าทำอะไรอ่ะ
ดิฉันขอชื่นชมได้นะคะ
นอน
ในแง่ของความตั้งใจ
นอนแล้วเหรอ
ไม่รู้
แต่ก็ไม่ควรใช้ดิฉัน
ฉันเดาเองอ่ะ
ให้มาทำอะไรในแบบที่ฉันไม่อยากทำแบบนี้
ฉันเดา ไม่ได้พูดจริง
ซันป๊าป๊าทำอะไรอ่ะ นอนแล้วเหรอ
คุณธัญธิกาคะ
มีเสียงซันด้วย
เอาเป็นว่า ฉันขอโทษแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวสั่งสเปรย์ครับผม
แต่ฉันจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อแก้ไขสถานการณ์ค่ะ
เดี๋ยวผมลองทักเข้าไปนะครับเนี่ย ผมจะลองทักเข้าไปแต่ละคนนะครับไม่รู้จะตอบทันไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว
แต่ก็สั่งเข้ามาได้นะครับ
แล้วก็อย่าพยายามดึงดิฉันเข้าไปในเกมของพวกคุณเลยค่ะ เดี๋ยวเกมของพวกคุณจะหมดสนุกเปล่าๆ คราวนี้นวิรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าทันทีไม่เคยคิดมีหัวเลย
นี่เราไง
น้องไอซ์อยู่บ้านใหม่แล้วหรือยังครับขอดูน้ำพริกเหรอครับน้ำพริกจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือกระปุกกลางนะครับผมเปิดให้ดู
ถ้ามันเป็นแบบนี้ซะเลย
นี่
นาก็ขอโทษด้วยแล้วกัน
ข้างในจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเนื้อปลาทูนะครับไม่มีส่วนประกอบของแป้ง ไม่มีอะไรเลยยกเว้นปลามันกินอะไรเข้าไปนะครับส่วนประกอบทั้งหมดอยู่ที่ปลาเลยฮะ
งั้นขอตัวก่อน
วันนี้ทำไมน้องไอซ์ไม่ได้อ่านข่าววันนี้วันหยุดครับแล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงโควิดด้วยนะครับก็เลยทำให้แบบอาจจะแบบ พักไปก่อนเพราะว่าการเข้าไปในช่องเขาจะจำกัดจำนวนคนนะครับแล้วก็จำกัดด้วยว่าเผื่อต้องการว่าถ้าเกิดใครไปติดมาจะได้รู้ที่รู้ทางนะครับก็เผื่อไว้ก่อนจริงๆก็ภาวนาขอให้ทุกคนไม่ติดนะครับ จะสั่งด้วยค่ะรวมค่าส่ง จะสั่งด้วยค่ะรวมส่งเท่าไหร่
ท่านครับ งานเลิกแล้วหรือเปล่า
รวมส่ง50 บาทครับจริงๆทัก inbox เข้ามาได้นะครับทักไอบางทีไอทักไม่ทัน
พอดีคุยกับคนโน้นคนนี้อยู่ คุณรอภรรยาคุณเหรอ
เข้ามาเปิดหน้าผากจะได้รับโง่เฮงนะฮะนี่
ใช่ครับ
หน้าผากก็เปิดได้นะครับ
ไม่รู้ว่าชักช้าอะไรอยู่ ก็คนสวยกันแบบนี้นะ เขาก็ต้องพิถีพิถันในการแต่งหน้าแต่งตัว
นี่เดี๋ยวผมทักไป
คุณต้องให้เวลาเขา ตอบแทนความสวยที่เขาให้เป็นอาหารตากับเรา ถูกปะล่ะ ขอบคุณมากนะครับท่าน วันนี้ผมรู้สึกโชคดีเหลือเกินที่ได้รับคำแนะนำจากคนที่ขึ้นชื่อเรื่องของการรู้ใจผู้หญิงที่สุด
มีคนถามพรุ่งนี้ทำงานไหมพรุ่งนี้ทำงานครับ
แต่ว่า ผมคงไม่มีเวลาที่จะมายืนคุยกับท่านอีกแล้ว ขอตัวก่อน คุณตัดสินใจได้ถูกต้องแล้ว
ใส่แว่นน่ารักขอบคุณครับ
ในทุกเรื่อง
อีกหน่อยจ้าจะย้ายไปอยู่บางแคก็
ที่คุณเชื่อและทำตามภรรยามาโดยตลอด
พี่ก็คนบางแคจ้าครับผม ขายกระปุกเท่าไหร่คะมีเดี๋ยวผมส่งข้อความไปให้นะครับพี่สิริพรใช่ไหมครับ
ท่านพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงครับ คุณเคยได้ยินเรื่องอะไรบ้าง ภรรยาคุณเป็นคนสวย และเก่งสมคำร่ำลือ วันนี้ยิ่งเห็นเธอไกลๆยิ่งสวย ฝากบอกภรรยาคุณด้วยนะว่าวันนี้ ต้องทำให้ผมประทับใจมาก
กระปุกกลางหนึ่งกระปุกค่ะ ขอบคุณครับเดี๋ยวผมทัก inbox เข้าไปนะครับ เดี๋ยวพอผมทำอย่างนี้ด้วยแล้วก็งงๆนะพอไอ้ทำอย่างนี้ก็งงกันสเปรย์มีกลิ่นอะไรบ้าง <laughs> มีส่วนผสมอะไรบ้างคะอยากสั่ง อะไรเอ่ยน้ำพริกใช่ไหมครับน้ำพริกปลาทูอย่างเดียวครับแล้วก็มีพริกแล้วก็มีเครื่องปรุงครับ ขายเกือบทุกอย่างเลยน้องไอซ์ครับผมขายทุกอย่างครับสารวัตรขายทุกอย่าง
ท่านครับ รถพร้อมแล้วครับ ไม่ทราบว่าคืนนี้ท่านมีอะไรจะให้ผมรับใช้อีกไหมครับ คือ พอดีผมมีธุระด่วนที่ต้องรีบจัดการนะครับ
อะไร อะไรที่
ครับท่าน ขอบคุณมากนะครับ
นี่
คุณธนิกาครับ ผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับ
สาปิดบ้านด้วยครับจริงเหรอครับ
เหรอคะ ฉันจะพยายามเชื่อคุณนะ คุณอัยระ
โหแต่คุณต้องเชื่อผมครับคุณธนิกา ผมแค่อยากจะอธิบายให้คุณธนิกาเข้าใจ
ทักมาใน inbox ได้เลยครับได้เลยครับ
คือ โชว์รูมผมเนี่ย
inbox ได้เลยนะคะถ้าสั่งน้ำพริก
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยนะครับ
inbox ได้เลยครับได้ทุกช่องทางเลยครับ
แล้วการที่จู่ๆคุณก็โทรหาผอ.ฉันตอนใกล้เวลางาน แล้วผอ.ฉันก็ส่งฉันมาช่วยงานคุณ
ทุกคนต้องปลอดภัยจากโควิดใช่ครับสารวัตรโฮมต้องปลอดภัยจากโควิดครับ
แล้วอยู่ๆ คุณสาวิกากับท่านนายกสมาคมก็เข้ามาทักฉันพอดี ทั้งหมดเนี้ย คุณกำลังจะบอกฉันว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญเหรอคะ
สั่งสเปรย์ครับ
ผมก็แค่อยากให้โชว์รูมของผมมามีส่วนร่วมในงานนี้นะครับ
อ่า
ก็เลยต้องไปรับลูกเข้ามา
เดี๋ยวผมทักไปเด้อ
สารภาพได้แล้วค่ะ
กติกาครับ ผมเป็นเพียงแค่นักธุรกิจตัวเล็กๆครับ
สารวัตรขายทุกอย่างสวัสดีครับแม่หน่อยครับ
การที่เราได้รับโอกาส มันก็ไม่ได้มาพร้อมกับทางเลือก ผมขอโทษคุณธนิกานะครับ แต่ผมสัญญาเลยนะครับ ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีก
อืม
ฉันต้องกลับแล้ว
ครับไม่มีครับ เดี๋ยวผมขับรถไปส่งเอง
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลับเองได้
วัยรุ่นกำลังสร้างตัวอุดหนุนน้องไอซ์เยอะๆขอบคุณครับ
วันนี้ดิฉันรบกวนคุณมามากพอแล้ว
คิดถึงสารวัตรนะ
ขอบคุณนะคะ
อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอยังครับ นี่เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วครับนี่กี่โมงนะ สี่ทุ่มครึ่ง แล้ว
คุณธันวิกาครับ
นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวยังไงไปตอบคอมเมนต์ไม่ใช่ไปตอบคอมเมนต์สิไปตอบ
เป็นหลานสาวแท้ๆของคุณวิทูล
inbox นะครับคนที่ทักเข้ามาก็
แต่ว่าคุณวิทูลเพิ่งปล่อยตัวหลานสาว
เดี๋ยวไอไปตอบนะครับทักกันไว้ได้เลยจะสั่งอะไรทุกอย่างติดต่อช่องทางไหนทักมาได้นะครับ
เมื่อตอนกำลังเจอลูกค้าของท่าน
ธันธิกา
เจอกันนะครับวันนี้ฝันดีนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง
สวย ฉลาด เด็กหยิ่งนิดๆนะ
ทุกๆเวลานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สงสัย DNA ของน้าและหลานสาวมากที่สุด ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ฉันต้องการรู้